สวัสดีครับพี่น้อง มากินตำแตงนำกัน หนาวพี่น้อง อากาศหนาวมากเลย โอ้ตำแตง ตำแตงกับต้มเนื้อ นี่ต้มเนื้อ โอ้ ไปกินข้าว
เห็นไหม สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง มา
กินข้าวนำกันค่ะ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ หนาวๆครับผม ข้าวเหนียวฮ้อน แต่ว่าอากาศมันหนาวข้างนอก เริ่มสิหนาว เริ่มสิหนาวมื้อหมู่บ้านนี่ล่ะพี่น้อง ลมๆ เอ้า เขาอยู่กระติกบ่ กระติกมีหมดบ่ มาต้มเนื้อครับผม ควันออกหุยๆ ต้มอยู่ในตู้เย็น หมู่แพรวาซื้อมาฝาก ซื้อมาฝากแล้วใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเปื่อยๆ
แบบคือเก่าติ
เพราะว่าก็กินปลาหมึก มันมาก
จ้ะ มันเหลือ
กับเนื้อทอด
หมู
เออ หมูทอด
เหลือแต่มื้อวานเนี่ย
แล้วหน่อยกินมื้อคืนนี่ กินกับตำบักถั่ว โอ้ ตำบักถั่วอย่างแซ่บเนาะ
ตำบักถั่วมื้อคืนนี่แซ่บครับ
กินกับข้าวเจ้าเนี่ยพี่น้อง
หุงข้าวกับซั่วที่สุก หม้อหุงข้าวมันเสีย
วันนี้ช่วงแลงจั่งสิได้ไปฟังเพิ่นสวดอภิธรรม ฟังสวดอภิธรรมมื้อแลง
เปิดพัดลมนะลูก นี่บ่ได้ไปโรงเรียน มื้อนี้วันพ่อ 5 ธันวา นี่ไม่ได้ไปโรงเรียน แม่ต้มน้ำให้หนูอาบหน่อยเถอะ
อาบ มาอาบน้ำนะ น้ำมันได้ก็อาบดูก่อน แต่ว่าต้มน้ำ
ต้มน้ำให้เพื่อนอาบไหมพี่น้อง
อาบน้ำอุ่นครับ ถึงอยู่บ้านทุ่งก็อาบน้ำอุ่นนะ ต้มใส่หม้อนึ่งเอา พี่น้องคอมเมนต์มาหลาย ว่าแต่ว่างบประมาณเฮ็ดฮั้วจักบาทแค่ว่ายังสรุปบ่ทันได้ครับผมซื้อของกับประมาณ เหยียบ
ตอนนี้ 40,000 40,000น้อยๆนี่แหละพี่น้อง
40,000 กว่าเอ้า ลูกเด็ดดีลูกพ่อ หนูก็เป็นมาทำไงทำไง
40,000 กว่านี่ล่ะพี่น้อง40,000น้อยๆจะยังบ่รวมค่าสร้าง เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวสิมาสรุปให้ฟังว่า ประมาณเท่าใด
ตาเขา เอาอย่างมาห้องได้ไหม ก็เลย
ก็เลยยังบอก
ยังบอกพี่น้องก็ได้
บ่ได้ว่าแต่ว่าคร่าวๆ40,000กว่าแล้ว
ครับผม ซื้ออุปกรณ์ เพราะว่าสร้างเขาเจ้าเหมาแต่ค่าแรงครับผม
เราซื้ออุปกรณ์เอง
ก็ เขาเจ้าเหมาแต่ค่าแรงเพิ่น แล้วอุปกรณ์เนี่ยเฮาออกเอง ซื้อเหล็กซื้อหยังมา ให้เพิ่นเชื่อมให้
ประตูเพิ่นก็เชื่อมให้เราออกแบบ มาเพิ่นก็เชื่อมให้เราโลดเฮ็ดให้เราว่าเราสิเอาจั่งใด
มันหลายอย่างพี่น้องมันก็เลยบ่ทันสรุป
ตาตันดามินาโยอแม่อา
มันบ่แม่นว่า
ตา
สั่งอันนี้มาคือสิจบเด้
อืม
มันก็มีกระจิกกระจอกแค่ละพันสองพันจังซี่
เจมา
เหล็กขาดจังซี่
ตาอีใจ
ปูนขาดจังซี่ น็อตขาดจังซี่เฮาก็ต้อง
โอ้โน
ไปซื้อแหม
ตัวชีวิตจะอันนี้จะมา family อาชีโชบาชัวด
อือฮึ
ก็เลย
อันนี้จะชี
คร่าวๆตอนนี้
นะ จีจะกลัว
แต่ว่ามันกับ เหยียบเท่าไหร่ล่ะแม่เหยียบ 70% แล้วเนาะ เหยียบ 70% แล้วพี่น้อง อุปกรณ์ทุกอย่างมันแพงวัสดุมันแพงพี่น้อง
เห็นบ่ ตอนแพ้เฮ็ดบ้านเหล็กเส้นละแค่
อย่าห้ามฟัง
200กว่าบาทเกือบ300 อันนี้เหล็กเส้นละ500พี่น้องคิดเบิ่งสิ
ไม่ฟัง
590
อืม
สำนะ
มันทำอ่ะคือ
สิเอาบางก็
มันทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
พี่น้องคิดเบิ่งอ่ะ เฮ็ดเรือนนะ เพเฮ็ดเรือนปี64
ไม่ได้โยแต่มาดูมาไป
เนาะ เหล็กเส้นละ200กว่าบาท ปี68มาเฮ็ดฮั้วเหล็กเส้นละ500เอ้าพี่น้องว่า เส้นละ300ก็มีแต่ว่ามันบาง
เส้นคานใหญ่เห็นบ่ เส้นจักบาท
ไว้โทรมาโทรมา
ตอนเราเฮ็ดเนี่ย
530
โทรมาไว้โทร
โอ้เนี่ย
โทรมา
เฮามาใส่อันเนี้ย
อืม
500กว่าพุ่นเนี่ย
500 530
ระดับบ่แม่นระดับหนาเด้เนี่ย ก็คือกลางเนาะแม่เนาะ
กลาง
ถ้าบางเนี่ย
บ่บางบ่หนาบ่หนาแม้กลาง
ถ้าบาง400 420อ่ะหรือ400เท่าไหร่
480บ่
อืม ถ้าตาหน่อยจำบ่ผิดเนาะ
เพิ่นนั่นบอกราคาอยู่
นี่คุณสอนหยุดเด้แต่ไม่แต่
ถ้าเอาหนาเฮาก็ อยู่ราคายากเนาะพี่น้อง เฮาก็เอาส่ำเฮาเฮ็ดได้ล่ะ
กลางๆบ่หนาบ่บาง
ตอนแรกทั้งหมดเพชรตั้งงบไว้50,000บ่พอ 50,000นี่เพชรรวมลวดหนามรวมมันข้างเรือนพร้อมเด้ บ่ได้
มาบอย
ราคาของตอนนี้ก็40,000กว่าอ๋อค่าสร้างอีก
เล็กๆน้อยๆที่บ่ได้
เล็กๆน้อยๆที่บ่ได้อยู่ในบิลอีก เทื่อละ500เทื่อละ400เทื่อละพัน
เรื่องเครื่องดื่ม เรื่องเครื่องดื่มสร้างบ่ไหมตัวหน่อย จำใจเฮาไหม มีโพเอ็มร้อยยังมาได้กับ เรา เหล้าขาวจากแม่ก็ น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะพี่น้อง
ตรงซาฮีตุ๊กตา ตุ๊กตุ๊กตีตุ๊กตา
หรือว่าพอก่อน
ตาลา
อ้อมข้างๆจังว่ากันใหม่ คำว่าถ้าบืนเฮ็ดมันก็เฮ็ดได้อยู่แล้วพี่น้อง แต่ว่าเราสิบ่มีเงินอยู่เงินกิน เงินอยาก เงินลงทุนขายของ
ลาบูลา ลาบู
ก็เลยบ่ทันสิสรุปค่าใช้จ่ายให้พี่น้องฟัง มื้อนี้ก็ไปจ่ายค่าฌาปนกิจ
จ่ายค่าฌาปนกิจอีก 370
บ้านนี้เฮาได้ออกเรือนำบ่
ออกไปเนี่ย
เพราะว่าเพิ่นเข้าบ้านนี้แล้ว
ลุงใหญ่ว่าบ่มีเด้อล่ะ
เตี้ย เตี้ย
บ่มีเด้อล่ะ มีแต่อีพ่อกับป้าดวนออกอันศพละ 200 คนละครึ่ง
โอ้ เตี้ย เพิ่นบ่ได้เข้ารัฐบาล เออ คุณแม่นนะ ข้อยก็บ่ฮู้เรื่อง อ๋อ ข้อยก็อิ่มแล้วเนี่ย
ข้อยก็อิ่มแล้ว
อ๋อ ฟังไปฟังมาอิ่มจ่อยบัดนี้น้อง หิวเด้
ข้อยบ่ค่อยอยากกินเนื้อเด้เนี่ย
มันย่อยยากเด้
ถามตาหน่อย มื้อนั้นกินเนื้อนำตาหน่อย เพชรเจ็บท้อง เจ็บ เดี๋ยวนี้เจ็บท้องทุกมื้อเด้พี่น้อง แฮงบ่อยากปากอยากเว้า ทายาซุมื้อ ซุมื้อนี้ อยู่ได้ย้อนยาเขียว
กับอย่างหนึ่งเฮากินข้าวบ่ตรงเวลา บ่มีวินัยในการกิน
เยี่ยมประตู
ต้มครับประตู
ผู้ใดเคยกินของผิดสำแดงนี่แบบเป็นโลด กินกล้วย กินบักมี่ กินอิหยังสุกจั่งซี้ มันเป็นลม
เป็นลมบ่
ผิดลม ผิดลม
ผิดลม บ่ฮู้
ผิดท้องล่ะ
ข้อยมีแต่หลักวิทยาศาสตร์เด้ เห็นบ่ ข้อยปวดหัว ข้อยไปเอาหัวซุบฮังมดแดง ให้มดแดงดูด ให้มดแดงกัด ให้มันดูดออกมาแม่
ดูดพิษบ่
เออ ดูดพิษ
ยานิ้ว ยาหน้ายาหลังนั่นล่ะ
อีหลีเด้ มันมีสูตรของมันอยู่ ถ้าเจ้ารักษาแบบข้อยอะ
ข้อยบ่กล้า ข้อยย้าน ข้อยบ่กล้าเอาชีวิตข้อยไปเสี่ยง <laughs> ตาคือแดงเนี่ย สบู่เข้าตาบ่
แค่ซ่า
แดงข้างนึง
แค่ซ่า
เนี่ย วางสิละ แม่ แม่ พ่อหน่อยอ่ะ ใช้ครีมอาบน้ำอะไร ทำไมหอมจังเลย ดูสิ พ่อหน่อยอาบน้ำตั้งนานแล้ว จนพ่อหน่อยนอนหลับแล้ว หนูมาเข้าห้องน้ำยังหอมอยู่เลย เพิ่นว่า
ที่แบบนั้นนะ
บ่อีจอย
มื้อคืนสบู่ข่อยบ่นึ
เอาคือบ่เอา
อ๋ออ๋อ ยาสระผมนี่บ่
เจ้าคือบ่เอาสั่นอันครีมอันสบู่เจ้าอยู่ข้างนอกอันนี้
ข่อยลืมทุกอย่างยามข่อยเข้าห้องน้ำแล้วข่อยขี้คร้านเปิดประตูมาข่อยก็ใช้ครีมอาบน้ำ
อืม ครีมอาบน้ำนี่นี่
เออ
ไป
บ๊ายบายครับ
ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะแซ่บคักตำบักแตง
แซ่บแซ่บ